โอเค สวัสดีทุกคนนะไปอยู่ในเกม Vent Boy นะครับ เกมนี้เนี่ยผมไปเจอมาใน TikTok คลิปหนึ่งนะครับ คือมันเหมือนจะมีแบบตัวอะไรก็ไม่รู้ไอเนี่ยไอไอหน้าที่มันโผล่มาตรงเนี้ยนะครับ มันจะคอยไล่ตามเราในท่อ เขาเขียนไว้ว่าเป็นเวอร์ชัน demo นะ เป็นเวอร์ชัน demo ของเกมนี้นะครับ แล้วทำไมนี่มันใกล้ขึ้นเรื่อยๆเนี่ย รู้สึกเหมือนมันใกล้ขึ้นเรื่อยๆ หาลูกของฉันเหรอ นี่เราทำลูกหายเหรอ ทำลูกหายนี้เนี่ยนะ Tab นี่คือมี inventory นะครับ โอ้โห อย่างกับ Minecraft อืมตกใจพัดลม อย่าเพิ่งโผล่มาตอนนี้นะ F to get item นี่คืออะไรเนี่ย กล่อง แล้วก็อันนี้เหมือนมีแดงๆ นี่คืออะไรก็ไม่แน่ใจ เอากล่องไปวางตรงแดงๆเหรอ อ๋อ นี่ไงปุ่มนะครับ เสียงอะไรอะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันบอกให้เอากล่องไปวางตรงปุ่มแดงๆ ใจเย็นนะ เพื่อนใจเย็นนะ เอาผมเก็บกล่องใส่กระเป๋าเนี่ยทำได้ไงเนี่ย <laughs> เก็บกล่องใส่กระเป๋าเลยนะ กดใช่ไหม แล้วก็วาง เพราะว่าผมลองเก็บไปเยอะดีกว่าเผื่อมันต้องใช้อีกไง เก็บให้หมดไปนี่แหละ อย่าเพิ่งมีใครโผล่มานะ โอเควางวาง กดอะไรวางอ่ะ นี่ไง มาแล้วนะครับ ไปดีเออนั่นแหละ นี่คือโน้ตอีกแล้วเหรอ Don't see back ห้ามมองข้างหลัง ทำไมอ่ะ ทำไมถึงห้าม ห้ามทำไมเนี่ย อะไรเนี่ย อืม ภาษาอะไรเนี่ย ภาษาเกาหลีเหรอ อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ เลี้ยวซ้ายไปมั้ง ไม่รู้อ่ะ มันบอกว่าให้เลี้ยวซ้ายไปมั้ง ก็ไม่แน่ใจ เฮ้ย จะปิดทำไม เอ้ยผมเห็นไอตัวนั้นน่ะไอตัวที่มันจะไล่ผมอ่ะ มันอยู่ทางขวานี้ ว่าไง ว่าไงเพื่อน อยู่ไหนเนี่ย เอาหาย นู่นไงมันอยู่นู่นนะครับ โอ้ชีตมันมาแล้ว มันอยู่ข้างหลังผม มันตามผมมันติดทำไมเนี่ย ติดทำไม ดูสิ มาแล้ว โอเค ผมหนีก่อน เออ เออ มันจะ มันจะกรี๊ดทำไมเนี่ย หยุดกรี๊ดดิ หยุดกรี๊ดดิ เสียงมันดังเนี่ย ดูมัน ไปทางไหนอะทางนี้มั้ง <laughs> ไปทางไหนไม่รู้ทางแยกเยอะ เยอะเกินโอ้ย สะดุ้งหมด <laughs> อะไรทางไหนทางไหน ตรงตรงอ่ะตรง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 เฮ้ย ลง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 โอเค ลงลงลงโอเค โอเค มันกรี๊ดไม่ใหญ่นะ อย่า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 เพิ่งมานะ อย่าเพิ่งมานะ หายไปไหนแล้ว มันหายไปไหนแล้ว เอาหาย ผมนี่ถึงมันยังเติมมันหาย เฮ้ย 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 เสียง มันอยู่ไหนอะเสียงมันอยู่ทางขวาอะ What อ่ะอ่ะเปิดแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ย มันมา <laughs> มันโผล่มาจากไหนเนี่ย ไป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  เฮ้ยแล้วผมจะขึ้นได้ไหมอะผมว่าผมไม่น่าจะขึ้นได้นะ มันมาแล้วน่ะ How to ขึ้น ขึ้นไม่ได้จริงด้วยสวัสดีครับ ยอมแพ้ฮะ <laughs> สี่ไป โอเค เริ่มใหม่ ไม่เห็นน่ากลัวเลย ผมยังอย่ามาติดอีกละ ติดเพื่อ กระโดดดิ มันตั้งใจให้ผมติดหรือเปล่า หล่นลงมา แล้วผมต้องรีบไปไหนผมต้องรีบตรงไปเหรอหรือยังไงโอ้แล้วนี้มันลงมา เอาเอากล่องไปด้วย <laughs> มันจะลงมาไหมตรงเนี้ยหรือมันจะไปดัก คือที่เสียงมันกรี๊ดอยู่บนหัวเนี่ย ไม่รู้มันจะกรี๊ดหาอะไรเหมือนกันนะครับ แล้วประตูตรงนี้มันก็จะปิดใช่ไหมเออมันจะปิด แล้วผมต้องกลับกลับปุ๊บมันจะเปิดให้ไหมโอเคมันเปิดให้ แต่ผมได้เสียงเนี้ย คือมันอยู่นี่เหรอ What the โอ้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  มาเพื่อ หนีเอาปิดประตูปิดประตูปิด ยอมแพ้ ทำไมประตูมันปิดอะเนี่ยใกล้มากมัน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 ใกล้มากอ้าวเอ้ยมันไม่อยู่ตรงนี้แล้ว พูดยังไม่ทันขาดคำเลย ถ้าผมจะกลับไงอ่ะ เอ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้มันมามาได้นี่แล้วประตูนี้มันจะปิดเหรอ เอ้ยไม่ปิดด้วยเอ้ยมันปิด เออเออ ปิดปิดเออปิดปิด ซ่อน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  ไปครับไม่เห็นนะสิไม่เห็นนะดิ ไม่ได้กินหรอก มันไปแล้วข้างบนนี่คืออะไรเนี่ยมองทะลุไปซะ อ่ะออกได้ยังออกดิเฮ้ยออกอ๋อต้องเอากล่องมาวางไว้ซ้อนๆกันเพื่อเราออกแล้วผมมีอยู่กล่องเดียวมันได้ไหมกล่องเดียวเฮ้ยกล่องเดียวได้เอากล่องคืนมา ตอนนี้มันจะติดกันผมปิดไว้ก่อน อย่ามาแห่นะไอหอยนั่นน่ะมันเดินไปไหนแล้วก็ไม่รู้ โอ้โห x y x x ทู บาบาบา x y x ผมต้องจำมันคือโค้ดอะไรได้ป่ะเนี่ยไม่รู้ว่าหนึ่งเก้าสองสี่เจ็ดสองศูนย์สามอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วก็ x x x y y x x เนี่ย แผ่นโน้ตอะไรเต็มไปหมดเลยก็ไม่แน่ใจ ลุกได้ไหมอ่ะมันจะก้มเพื่ออะไรอ่ะ ทางก็จะกว้างขนาดนี้ เออหนึ่งเก้าสองหนึ่งวันที่ยี่สิบสองเดือนหกปีหนึ่งเก้าสองหนึ่งนู่นนี่นั่นนี่นั่นเครื่องหมายคำถาม มันไม่มีภาษาอังกฤษจริงอ่ะแล้วผมจะรู้ในเรื่องได้ยังไงเนี่ยเพราะว่าตัวเต็มน่าจะมีนะที่ผมเดาอันนี้คือปุ่มอะไรเนี่ย กดไม่ได้ใช่ไหม อ่ะเข้าท่ออีกแล้วเดี๋ยวก็เจอไอ vent boy อีกหรอก เจอทำไงเนี่ย เฮ้ย ด่านที่สองเหรอ maze เขาวงกตนะครับ ซี ซี ที วี E ซี ซี ที วี กด E เพื่อดู ซี ซี ที วี เหรอ อ๋อนี่ไงซ้ายบนไอ้ซ้ายบนอะไรซ้ายล่างมันบอกอยู่นะครับ E เพื่อเล่นน้อยเหรอ เล่นน้อยเพื่อล่อมันเหรอหรือไง เล่นเสียงรบกวนนะไม่รู้มันคือกด E นะ มัน save ใช่ไหมมันน่าจะ save นะกด E สิ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนหกผมขอตัวช่วยนะนะ ผมใช้ Google แปลภาษาช่วยอยู่ตอนนี้ มันบอกว่ารอจนกว่าทางออกจะเปิดเป็นเวลาหกนาทีรูปหัวใจสองดวง คืออะไรเนี่ย ส่วนที่มีเส้นสีเขียวเป็นทางออก ก็คือให้ตามเส้นสีเขียวไปเพื่อออกเหรอ ก็คือให้อยู่รอดหกนาทีเหรอเลยไง ไม่แน่ใจเหมือนกัน ส่วนอันนี้อ่ะ อันนี้คืออย่าตกใจถ้าประตูปิดเพียงติดกับประตูแล้วรอให้เปิด อ๋อ อันนี้คือที่ว่าให้เดินถอยหลังมาประตูมันจะเปิดให้ใช่ไหมเออ อันนี้ยาเฟยเนี่ย วันที่สองเดือนหกปีสองสี่หกสี่ ฉันได้คุยกับหมายเลขเจ็ดและพวกเขาบอกว่าพวกเขาใส่แมลงสาบด้วยหลอดหยด แต่ฉันไม่แน่ใจว่ามันจะทำให้เข็มมากขึ้นอย่างไร โชคดีที่นั่นคือสะพาน ฉันไม่เคยพูดว่าชอบมันหรอ คืออะไรเนี่ย <laughs> ใครมันปล่อยแมลงสาบด้วยด้วยหลอดอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรมีอะไรอีกเนี่ย นี่ก็ยาวเลย X X Y Y เนี่ย ถ้าคุณใส่ยีนมนุษย์และยีนแมลงสาบ X Y โครโมโซม X X ทำลายโครงสร้างสองคู่ มีสามลักษณะ X X Y X Y Y และ X X X เพศแบ่งเพศออกเสียง <laughs> เติม S ซะด้วย เพศแบ่งออกเป็นสามประเภท และการปฏิสนธิจะเกิดขึ้น ต่อเมื่อทั้งสามมีการเพศสัมพันธ์กัน ลักษณะของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจะไม่หายไปและวางไข่ เมื่อส่วนประกอบของไข่มีความเข้มข้นในร่างกายสิ่งมีชีวิต โครงสร้างทางพันธุกรรมพื้นฐานจะเปลี่ยนรูปที่มีโครโมโซมสามคู่ จากกรณีทดสอบสองร้อยสามกรณี มันพูดเรื่องอะไรของมันเนี่ย ก็เหมือนว่าเส้นสีเขียวจะเป็นทางออกใช่ไหมมันบอกที่ที่มีสีเขียวคือจะเป็นทางออก แล้วก็รอหกนาทีเพื่อให้ประตูเปิดอันนี้อะไรอีกแล้วเนี่ย เสียงอะไรเนี่ย คุณไม่ควรแม้แต่จะก้าวเท้าไปตามอำเภอใจ มุ่งความสนใจไปที่รอยเท้าของผีเพื่อค้นหามัน และใช้ฟังก์ชันล่อกล้องวงจรปิดเป็นประโยชน์เพื่อความอยู่รอด ก็คือแบบว่าให้ใช้กล้องวงจรปิด แล้วก็กดล่อมันเหรอ น่าจะมั้ง ไหนกด คิว ดิ อ๋อนี่ไงกล้องวงจรปิด กดอะไรเปลี่ยนกล้อง โอ้โหกี่เสียงเปลี่ยนกล้อง มีกี่กล้องหนึ่งสองสามสี่เหรอ เฮ้ยไฟอะไรอะ ไฟผีเหรอหนึ่งสองสามสี่สี่กล้องนะครับ เฮ้ยเฮ้ยจะล่อเพื่อ มันตรงนี้นี่ ใช่หรือเปล่า ไอ้ไอ้กล้องนี่สุด ไอ้ตรงกล้องสุดนี่คือกล้องตรงนี้ใช่ไหม นี่คือกล้องเรานะครับใช่ไหม ใช่แหละ มันอยู่นี้แหละ คือเรามองไม่เห็นตัวเองอ่ะ ก็คือมันบอกว่าต้องย่อ เออย่ออะไรต้องล่อนะครับ ล่อมันด้วยกล้องวงจรปิดมั้ง เท่าที่ผมลองอ่านดูที่ Google มันแปลมั่วๆ มันจะมีเสียงแจ้งเตือนเพื่อน นี่คืออะไรอ่ะ กล้องเหรอ หรืออะไร What คืออะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้เราเก็บกล้องเหรอ อ๋อใช่เราเก็บกล้อง แล้วเราวางกล้องได้นะครับ สามารถวางกล้องตรงนู้นตรงนี้ได้ใช่ไหม อ๋อ เข้าใจแล้วงั้นเอาไปตัวนึงก่อนแล้วกัน ผมผมต้องไปทางออกตรงนู้นใช่ไหม ผมผมกำลังใช้สมาธิสูงมาก ในการคิดวิเคราะห์แยกแยะว่าเราต้องทำอะไร กันแน่ ทำไมมันพังขนาดนี้เนี่ย ผมต้อง เสียงเดินเราเองใช่ไหมตกใจมาก ผมมานี้ก่อนละกันทีนี้คือทางเดินหรือเปล่า เอ้ย ตกใจหมด <laughs> ไม่ตกใจผีนะนี่ตกใจประตูแล้วเนี่ย ไม่คือคือคือผมจะไปอ่ะ มันไม่ให้ผมไปเหรอ เออเอาไปแล้วแหละ ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ผมต้องไปอีก โอ้โอ้อะไรเนี่ย ทีทีบีบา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 ก็ไม่รู้เหมือนกันช่างมันเถอะทำไมมืดจังเลยเนี่ย ทัดทัดทัด stay calm stay calm สี่นาทีอ๋อผมต้องมาทัด แล้วก็ต้องหลบผีเนี่ยนะ ตายแล้ว รออีกห้านาที งั้นผมต้องล่อล่อผีไปจุดสองไหม จุดสองคือไอ้นี้ใช่ไหม ก็ต้องล่อมันกัน ใช่ไหม ผมไม่รู้ว่าไหนคือจุดสองอ่ะงง ไม่ใช่ล่อมาหาตัวเองตายเลยนะเฮ้ย มาเพื่อ อ๋อมัน save มัน save ให้อยู่นี่มัน save ให้อยู่แต่ว่ามันไม่มันไม่ save กล้องให้เก็บมาให้ไว้เดี๋ยวนะผมขอลองดูก่อนว่า เอ ไอ มันใช้วิธีไง อันนี้ไงมีบอกแล้วหนึ่งสองสามสี่เนี่ยตอนแรกไม่เห็นมีเลย อ่ะล่อนไปหนึ่งแล้วกัน ไอ้หนึ่งมันอยู่ใกล้ตรงนี้เอง มันอยู่นี้ ไปสี่ไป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 ไหนไปไปสองไปสอง ไปสองไปสองเลยนะไปสองเลยนะ เดี๋ยวผมแอบมองนี้ได้ มันไปไหนแล้วตอนนี้งานมาอยู่สามเอ้ยสามกูอยู่นี่ <laughs> สามกูอยู่นี่ <laughs> เออผมรอดไปจุดสองทางนั้น ไปเลยไปสองเลย เออมันอยู่หนึ่งหนึ่งคือตรงไหนหนึ่งคือตรงนู้น มันติด <laughs> มันติดบั๊กเหรอ งั้นผมจะนิ่งๆนะจะนิ่งเพื่อให้มันติดบั๊กต่อไปดูดูดูมันดิ ผมจะอยู่นิ่งเพื่อให้มันอยู่ตรงนั้นต่อไปนะ ผมจะได้รอยาวไงสี่นาทีอ่ะไม่ต้องมากังวล โอเคผมจะยืนนิ่งๆนะไม่ทำอะไรนะสับกล้องไปมาดูเผื่อมีหลายตัว สลับมาอีกทีแล้วมันหายทำไงเนี่ย ตอนนี้คือมันอยู่หนึ่งคือหนึ่งคือตรงไหน หนึ่งคือตรงนู้นนะข้างล่างเราตรงนี้นี่เองแต่ถ้าเห็นสี่เมื่อไหร่ก็เตรียมเตรียมเพนน่ะคือมันเปลี่ยนท่าเดินท่าคลานเรื่อยๆอ่ะแบบขึ้นขึ้นลงลงทั้งเดินเดินเดินสูงกับเดินต่ำ <laughs> กับคานอ่ะเฮ้ยผมมีหวังชนะง่ายๆหรือมันหลอกให้เราตายใจหรือเปล่าแล้วพอมาตอนหลังปุ๊บมันจะวิ่งมาตบหัวเราแบบ แบบเดอะแฟตอะ <laughs> ถ้าแบบนั้นขึ้นมาทำไงเนี่ย และเนี้ยคือไอ้ไฟนี้คือไฟไฟฉายเราหรือเปล่าเดี๋ยวนะ พอผมหันกลับอย่างนี้ปุ๊บไฟไฟฉายเราจริงด้วย และตกใจคิดว่าตะกี้มันหาย โอ้โอ้เนี่ยเนี่ยถ้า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 ผมหมุนตัวคือมันจะเป็นอย่างนี้คิดว่ามันหายอีกแล้ว <laughs> เนี่ยถ้าผมหมุนตัวคือ คือผมอยู่ข้างบนมันเลยอ่ะเนี่ย ผมมองไปตรงนี้ตรงนี้คือมันนะครับเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยผมมองนี้คือมันเลยอ่ะ แต่เดี๋ยวขอดูลาดเราไว้ก่อนนะ คือเอากล้องมาเนี่ยเดินมานี่ปุ๊บแล้วก็ไปแตะตรงกล่องสี่เหลี่ยมนั้นเลยนะครับมันคือทางออกแหละ สิบวิสิบวิอีกสิบวิ โอเคผมออกกล้องนะ มันเปิดแล้ว คาร์ดไรเดอร์ไหนไหนไหนไรเดอร์ไรเดอร์ไหน สั่งฟูดแพนด้าไม่ใช่ ดี เอ็น เอ นู่นนี่นั่นไม่ต้องไปอ่านมันหรอกขึ้นมันขึ้นดิเฮ้ยขึ้นโอเคขึ้น space เพื่อเร่งคันเร่งเหรอ space space กดรัวๆเหรอหรือกดค้าง กดรัวๆไปเถอะโน้ตอะไรเนี่ย บาบาบาช่างมันหยุดหยุดหยุดจะมองข้างหน้าทำไมทำไมมันไฟไหม้อะ ผมแล้วกดรัวๆอย่านะอย่าอย่าคิดว่ามันจะคว่ำ <laughs> คือเห็นมันเป็นทางโค้งอ่ะ ผมต้องมีตัวอะไรตามหลังแน่นอนถ้าอย่างเงี้ย ผมกดรัวๆเนี่ย เออ อ่ะผ่อนหน่อยก็ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันคืออะไรเนี่ย ทางโค้งหักศอกเหรอ <laughs> แล้วมาซะเร็วเลย โอ้โหหนึ่งสามสี่คือตรงนู้นเหรอแล้วผมขึ้นมาเฮ้ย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  อ๋อคิดว่าทางตก นี่อะไรมันทางรถรางอะไรของมันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยดูดิดูท่อดิมันขึ้นขึ้นลงลงแบบ มันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ เอาเฮ้ยเอ้า ตกจะเฮ้ย เฮ้ย
Hello, how are you?
กดมันกดกดมันรัวๆนี่แหละ <laughs> ไปไปไปดูมันไต่มาดิ ดูดิ เฮ้ยมันเร็วนะมันเร็วอยู่นะ ที่เสียงผมกดอะหรือหรือมันคือกดหรือมันคือกดค้างถ้าผมกดค้างนี่คือผมเมื่อยนิ้วนิ้วเดี๋ยวผมเมื่อยนิ้วฟรีนะ โอ้มันเร็ว มันเร็วมันเร็ว เร่งเร่งต่อไปเร่งต่อไปเร่งต่อไปเฮ้ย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 มันเฮ้ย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  <laughs> ฮะฮะคืออะไร อ้าว ตะกี้เกิดอะไรขึ้นผมมันมองข้างหลังจบเฉยวันที่สามเดือนสามปีสองพันสิบห้า เขาได้เกิดใหม่ที่นี่อ้าวแค่เนี้ย เรื่องคืออะไรไม่รู้อ่านภาษาเกาหลีไม่ออกแต่ที่ผมแปลคือมันแบบแมลงสาบกับคนผสมกันอะไรอย่างนี้แหละเนี่ยไอ้ ventboy เนี่ยมันเหมือนแมลงสาบกับคนผสมกันนะครับคือได้ผมเดานะมันแบบว่ามีคนบางคนทดลองเอา ดี เอ็น เอ ของแมลงสาบกับของคนมารวมกันอะไรอย่างนี้แล้วกลายเป็นตัวไอ้หอยนี่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกัน อ้าวอ้าวอ้าวผมว่านะอาจจะใช่นะเพราะว่าท่าเดินเหมือนแมลงสาบมากว่าในเรื่องต่อไปผมก็ไม่รู้นะต้องรอตัวเต็มก่อนเพราะนี้มันตัว demo นะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามด้วยแล้วกดคอมเมนต์ด้วยถึงจะไม่ได้อยากคอมเมนต์ก็ตามนะครับก็สำหรับผมและไอ้แมลงสาบกรีดนี้ผมก็ขอไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ